ไม่เจอ อุ๊ย หน้าเต็มจอไปเลย
เออหน้าโคตรอ้วนเลย
คนเดียทำอะไรหรอคะคุณเดีย
เราต้องรับตั๋วค่ะ เราซื้อตั๋ว เจ อาร์ Y Pass มาล่วงหน้า เราต้องมารับตั๋วค่ะ
อยู่ที่สนามบิน นาริตะเทอร์มินอลวัน ชั้น บี ไปขึ้น เจ อาร์ เข้าโตเกียวกันครับ อันนี้เพื่อน booking เป็น book ที่นั่งมาแต่จริงๆไม่ต้อง book ก็ได้
And Totsuka. After leaving Tokyo Station, cars seven through twelve will go to the Shinjuku Terminal with a stop at Shibuya. All seats on this train are reserved. Please check your ticket to make sure you are in the correct seat. Cars six and twelve are for passengers with
ถ้าเราไม่ได้เขาก็น่าจะช่วยเรา
ข้าวมื้อแรกยากจัง กดกันยังไงนะ <laughs> จะได้กินไหมนะข้าวอ่ะวันเนี้ย อยู่ที่
มาแล้วนี่ไงเซลออกมาแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
มัน มันยังมันมันเก็บไว้ในนั้นอยู่ว่าเธอใส่เงินเข้าไป เออ เกือบไม่ได้กิน Money first ค่ะ โอเค
โอเค
กดได้อีกว่าเมื่อกี้ใส่ไปแล้วสี่พัน
ใส่นี่ใส่ไปอีกปะ
ไม่ได้ นี่ขาดเอาเหรียญ มีเหรียญหยุดก่อน
ไม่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 
อ่ะใส่ไป เราอย่า ไม่ลำบากอะเนอะ
เราจะได้กินข้าว
แล้วก็
โอเค
ได้แล้ว
คอยชิมอะไรอย่างงี้ปะ
Finished.
Yes
Yes. Push.
โอเค
อ๋อ finish อ๋อ
Please choose from hard, normal, or soft noodles.
อ๋อ
Normal. あ、えっと、you.
Normal.
Normal.
Yes.
Sorry.
Thank you.
Normal?
No. Thank you.
Normal.
Thank you.
แบบว่ากินได้เลยใช่ไหมล้างคือสะอาด
อ้ย ใช่
ดีมาก
แล้วใช่ปะ
ข้าวมื้อแรก
หน่อย
โอเค
ญี่ปุ่นนี่เขาราเมงอร่อยทุกร้านเลยหรือเปล่า
น่าจะใช่
ร้านคือนัว
นัว จบแล้วเรากินได้แล้วเนาะ
อืมของเราแหละ
แล้ววันนี้จะไปไหนต่อคะคุณเดีย
เราจะไปดูซากุระค่ะ
ซากุระแรกของญี่ปุ่นที่ Matsuda ไปกันเลย เห็นไหม เราก็ทำ
คุณหวี
กำลังตื่นตาตื่นใจกับร้าน
ก็คือ
คือขนมมันหอ
ขนมปัง
ใช่ค่ะ
มมาก
แล้วขนมปังก็คือหอมไปหมด
เฮ้ย ขนาดเราอิ่มอิ่มราเมงแล้วนะ
จริง ราเมงเมื่อกี้ก็คือ
ไปสีส้ม เจ ที เอ้า
มันก็สีส้มทั้งหมด
อันนั้นไง
อ๋อ มันให้ขึ้นข้างบน ใช่ปะ เนี่ย แท็กนัมเบอร์เก้าสิบ
อ่าขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ขึ้นข้างบน แต่เราขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยว มันแกงกูดีกว่า แกงนะ หมุนรอบตัวเลยเมื่อกี้
ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้
เดินตาม ไปสายสีส้ม ไม่ได้ปะมาญี่ปุ่น อันนี้ห้าปี อันนี้หกปี งงไปหมด สัมผัสอากาศนอกอาคารครั้งแรก หน้าชาจ้า
本日、強風の影響により、列車に遅れが発生しております。
มันเขียนว่าให้ไปที่ใด
เราขึ้นฝั่งไหน
อันนี้มันกินค่ะ
หนาวมาก ลมแรงด้วย
ご乗車ありがとうございます。次は辻堂です。 The next station is Tsujido, J T nine.
ทำอะไรถ่ายวิวเนาะ
กิจกรรมการนั่งรถข้ามเมือง
ก็คือแต่งหน้า
พร้อมจะไปถ่ายรูปกับซากุระสุดๆ มีตามเสร็จแล้ว พี่หมีชอบอยู่ฝั่งย้อนแสง
เออทำไมอ่ะทำไมดำอ่ะ ว่าหรอ
สู้ๆเป็นคันแรง
ก็คือส่องกระจก <laughs> เอาอัดอยู่เนาะ
กล้องเราไม่ใช่ส่องกระจก Matsuda Station เห็นฟูจิไหม ต้นไม้ต้นนั้นมันบังอยู่
ไม่หนาวแล้ว
ขณะนี้อยู่ที่ Matsuda Station แล้วค่ะ
เย้
ขอ
เย้
ขอไกด์เข้าด้วยค่ะ เราเห็นฟูจิไหมเธอหันมาเห็นฟูจิดิคะ
เก่งมาก โอ้ รถไฟที่เรามา เดี๋ยวเราจะพาไปวันนี้ฟ้าเปิดนะคะ เราจะเห็นฟูจิซัน
แต่เราจะไม่ได้ไปที่นั่นนะคะ
กู
ไม่เป็นไรเดินไป
ไปครับ เราจะเดินไปตามล่าหาซากุระ
น่ะเราเดินตามๆเข้าไปเนี่ย
ซากุระแรกของญี่ปุ่นอยู่ที่เมืองมาซูดะ ฟูจิอีกแล้ว เห็นฟูจิอีกแล้ว วันนี้ฟูจิชัดมาก เอามาก่อน อย่าเพิ่งไป นี่พาหลอกมาฆ่าหรือเปล่า โอ้ย เหนื่อยมาก โอ้
นี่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 ดูฟูจิเร็ว เห็นไหมอ่ะ เธอมันต้องซื้อบัตรเข้าอ่ะ
ต้องซื้อตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปซื้อตรง ก็เห็นมันมีซุ้มอยู่อ่ะ
ต้องซื้อตั๋ว สามร้อยเยน รัดราคาสามร้อยเยน เข้ามาดูซากุระ โอ้
และฟูจิ
และฟูจิโอ้ ซูม เห็นฟูจิไหมทุกคน
เธอเราต้องดูไว้ก่อนนะเผื่อวันนั้นเราไม่เห็น
โอ้หวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นซากุระไหมคะ
ซากุระ
เราอยู่กันที่ Matsuda นะคะ เรามาดูซากุระคาวาสุซากุระที่บานเร็วที่สุดในโตเกียวนะ
แล้วก็เป็นพันธุ์ที่
ก็คือตรงนี้ บานไปหมดแล้ว
ร่วงช้าด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็ถ้าฟ้าเปิดวันนี้เราเห็นฟูจิ
ฟูจิ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราแปะรูปให้ต้องดูตรงนี้
<laughs> เก่งมาก
ใครตัดใครตัด ก็สวยอยู่นะ
คุ้มค่ามาอยู่นะ เดินทางจากโตเกียวกี่นาทีคะ
อยากบอกว่ากี่นาที
ประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
แล้ววันนี้ลมแรงก็คือรถไฟดีเลย์มั่วกันไปหมด
ใช่แล้ว
ก็ปิดฮะ จริงๆอยากมาเล่นสไลเดอร์ สวยจังเลย ใช้คำว่าสวยด้วยเปลืองมาก
ก็คือต้องไปแล้ววันนั้นอะฟูจิ อยากถ่ายตรงชิงช้า
เฮ้ยสวยมาก <laughs> ก็คือใส่ค้างเพื่อนแล้ว
เพื่อนเรา
ว้าวฟูจิอยู่ที่นู่น ทุกคนเห็นไหม
คุ้มแล้วทริปเนี้ยเห็นฟูจิอะ ไม่ต้องรอ สุดทริปแล้ว
นั่นไงฟูจิ โอ้ กินอะไรคะ
Soft cream
วันนี้ล่ะเพราะว่า รสซากุระเหลืออันเดียว
last one ค่ะ last one
last one
เอายังไม่ได้คอนเทนต์เหรอ
ยังไม่ได้คอนเทนต์เลย
วานิลา
ไม่นานนม
เป็นไง
วานิลา
อุ๊ยพวกแกสวยมากเลยอ่ะ จริงๆ ฉันไม่ได้โกหกนะ
ฉันเห็นตัวเองเนาะใช่ไหมมันก็สวย
อ๋อ โอ้ยลืมมีกล้องสองอัน
ก็คือไม่ถ่อมตัวด้วย
ไม่
ใดๆ
ก็มันก็สวยอยู่
เอาไปเลย เร็วฉันจะรับไอติมฟรีถ่ายมาที่ฉันสิ แล้วมึงก็ถ่ายตัวเอง
ถ่ายมาที่ฉันสิ
รถอะไรคะ
ซอฟต์ครีมรสซากุระ
ซากุระ
อ้ำเลยอ้ำเลย
ให้เลียกิน ให้ตากล้องกิน
อื้อหือหกไปแล้วหนึ่งไปเยอะ
ไอ้ เราต้องกินแบบวิวซากุระ
ไหนอะ
หันกล้องกลับมาหาตัวเองดิ
เหมือนอะไรสักอย่าง
ก็ซากุระไง
ซากุระแหละเนาะ
เหมือนต้นไม้อ่ะ อืม
ชนเต็งเน่งมาเร็ว
ฉันล่ะ ฉันอยู่นี่
เต็งเน่ง
เฮ้ยเราต้องไปยืนตรงนู้น ตรงสีนี้ อุ้ยแล้วพอตอนเราไม่ถ่ายก็ไม่มีใคร นี่
ตึ้ง
แทบจะมองไม่เห็นนะ
อืม
เออพอเราไม่ถ่ายก็ไม่มีใครอยู่
อากาศเย็น
อ้าว
ๆถือกล้องใกล้มาก
ไม่ถือด้าม
เออวะ
ถือตัว
ถือไว้
soft cream อร่อยไหมชิม soft cream หน่อยสิ
วานิลา
เออมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ milk
เออตอนแรกเข้าใจว่าเห็นมันมีรูปวัวด้วยเนาะ
เออ นึกว่ามันเป็น milk แบบ
นึกว่าจะเป็นมิ้ว
นัวนัว แต่ชอบวิวตรงนี้มากครับ ไปจะกลับโตเกียวแล้วค่ะ
Let's go
เจอกันที่โตเกียวเลยจุ๊ม เอามาก หาทางพัก อยู่ที่หน้าโตเกิดสีท่านแต่มันหนาวมาก สิบองศาเนี่ย เหนื่อยมาก ทุกคนถึงห้องแล้วเกือบตาย หนาวมาก
หนาวมากมือแดงมาก
ขณะนี้เวลา เท่าไหร่แล้ว
สามทุ่มสี่สิบหก
ก็คือเดินลากกระเป๋ามาในอุณหภูมิ หกองศา
หกองศา
แต่ลมแรงแบบ ไปดูห้องแล้วมีอะไรให้บ้าง
มาค่ะตามมาค่ะ
เตียงเล็กมาก ห้องใหญ่ไม่ไหว
ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มาก
เดินยังไงงง
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
นี่แบบมี
มี
มีอ่างน้ำนะ
สวิต
พูดไป
เออ
โอเค สรุปว่าเอามีตู้เย็น
มีตู้เย็น ตู้เย็นเปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เปิด ใช่ไหม
แล้วเราต้องเปิดตรงไหนอ่ะ
ไม่มีน้ำไม่ใช่ไหม
ไม่มีน้ำเออไม่มีน้ำเปล่ากินอ่ะ
มีไดร์
ต้องลองไปชิมแล้วล่ะ
ใช่
เออ
มีไมโครเวฟ เปิดตู้แล้วซิมีเครื่องซักผ้าไหม
ไม่ได้นะ เปิดยังไงอะ
ไม่มี โอเคหมดแล้ว
มีหม้อหุงข้าว มีกาน้ำร้อน มีไดร์เป่าผมค่ะ มีทิชชู่ให้ มีอุปกรณ์จานช้อนจานชามให้ค่ะ
โอเค เฮ้ยหมดสภาพ ไปนอนเลยกว่า บ๊ายบาย เอ็นจีไปแล้ว